อืมเฮียเบิ่มลงหัน
เออ
อืม
นั่น
ข่อย
แล้วเฮ็ดเขาท่าเด้
ต่อราคาเจ้าอยู่
ฟัด
เฮียจังได
เฮียเบิ่มลงอีกก็ลดอีกห้าสิบบาท
ข่อยมัน
เออ
ข่อยว่ามันบ่เฮียก็เรียกกันนะ
โดนบ่โดนก็อย่าแล้วได้เงินแล้วแล้วว่ะ
อืม นั่น
ธรรมดาเด้
เออ
แม่ค้ากับลูกค้า <laughs> ยอมซะสิ
เฮ็ดแล้วก็มาฟัดออก เอาโตมันออก
ยอมซะสิต่อกันอยู่เดี๋ยว
แม่น
ให้มันออกแป้งออก
เออเราเฮ็ดเขาท่า
ให้ได้หลายที่สุด
เออ
เต็มพาเขาเลยพี่น้องสองร้อยห้าสิบนี่ไผอยากได้มาซื้อเอาเราเด้อ
กบกำออกที่น่ะน้ำดำ
โอ้ยก็เดี๋ยวกว่านี้เอา
โอ้ หันษาอีหลีว่ะบันเทิง
คักขนาดเนี่ย
บันเทิงเริงใจอีหลี
ให้เฮ็ดเองก็บ่จักเฮ็ดเด้ล่ะ
เออโอ้ข่อยย้านมันเบิด
มันบ่เบิดแล้ว
ย้านมันเหี่ย เจ้าเฮ็ดเหี่ยเนี่ยมันบ่สิได้ต่อราคาเลย
เสียใจด้วยครับ
อุ้ยยายไก่เจ้าคืองามอยู่หลายจังหลายตัวตัวนี้
นี่ล่ะเอาแป้งออกพี่น้องฟัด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 เอาแป้งออก
โอ้ยข่อยไป
ให้มันเรียบร้อยให้มันดี
ข่อยไปล้างเอาก็ได้ตัวยามข่อยเฮ็ด
เออล้างอยู่แต่เฮาก็ปัดออกไปนำให้มันดูสวยเห็นบ่มันสวยแล้วเห็นไหม
เออ ฟัดออกซะก่อน
มันจะสวย
ผุนอวยสวยอยู่อุ้ย อุ้ยไข่มันพี่น้อง
โอ้ยได้บักหลายหนึ่ง
เจ้าเบิ่ง
นะ
เฮ็ดอวยสวยอยู่
ปลาเขาหนึ่งพุ่น
พระเขาดึงให้ตึงมาสองร้อยห้าสิบ
เอาเจ้าว่าสองร้อยห้าสิบเว้ย <laughs> ยังอยู่สิบบาทเด้อพี่น้องพ่อนาจังเอากันกันลืมแล้วก็แล้วแล้วเนาะ
เออน้ำท่วมหลังเป็ดคุณละคือ
<laughs> พ่อนากันแล้วเรามาถามก็บ่ให้ก็ว่า
ตาล
ลูกออกที่กันลูกออกนี่
อืม
อืม
ลูกออกจังซี่เออเห็นบ่มันก็สวยในซอยน่ะตัวโอ้ยเป็นเบินอยู่
อืม
งามเนาะ
พุ่นน่ะโอ้ยเฮ็ดเปิ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วล่ะมื้อแลงแกงไข่เอ้ยบ่แม่นมื้อแลงดอกจักหน่อยนี่ล่ะ เมนู
ไข่ผักหวานจังสิแซ่บ
แกงใส่จักสิใส่หยังล่ะเอ้าจักผักหวานหรือหน่อไม้ล่ะแล้วแต่สิหาได้นะพี่น้อง
ก้อยก็จะแซ่บ
กินแซ่บๆนำกันบานกะก้อยพร้อมเนาะ
แกงหน่อไม้บ่แซ่บใส่หน่อไม้กินหน่อไม้บ่ได้
สองร้อยห้าสิบกินได้คาบหนึ่งพุ่นเดะนี่
ข้อยกินหน่อไม้บ่ได้ข้อยก็บ่เห็นด้วยเด้อยายเดือน
ไปเฮา เอาพระถาดนี่เดี๋ยวพระ
เอาถาดเอามาส่งยายด้วยแกถาด
ฮะ
เออ
เออพระถาดจะเอามาส่งบนเดี๋ยวเฮาเมื่อบ้านเฮาก่อน
แล้วข้อยไปใส่ถาดข่อยดอกถาดข่อยหลาย
ไปหาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยังต่อ
เออเอาเมื่อใส่ถาดเจ้า เอา มาส่งเล่าถาดเล่า
โอ้ยได้หลายอีหลีแต่ว่า อืมเขาใช้ห้าสิบบาทจังได๋
<laughs> ได้หลายอีหลีล่ะวะเพิ่นว่า
ไปก็เด้อยายเดือน แล้วสิฟ้าวเปลี่ยนใจ แล้วสิว่าสามร้อยล่ะ
ได้ <laughs> ได้ไข่มดแดงเขาเต็มประสาทสองร้อยห้าสิบ มาเถียงเอาทั้งคู่ทั้งเข็น เงิดหลาย
จ่ายบ่เต็มสำนักจ่ายสองร้อยสี่สิบ พ่อนาเราจะเอาอีกสิบบาทวะ
ไง อุ้ยเจ้าของไปแย่ทั้งทุกข์ทั้งยากเลยทอน อีหยังนี่เว้ย สองร้อยห้าสิบแล้ววะ เอาตัวผู้ใดสิบ่เอาเนาะ เออ สองร้อยสี่สิบ <laughs> อีกสิบบาทวันไหนแล้วจอย เอาเฮาก็บ่ได้ต่อเราพี่น้องเราว่าเองเราเนาะตามความเหมาะสมของเราว่ามาโลดว่า เราว่าสองร้อยห้าสิบเนาะ
มันแน่เต็นล้อเต็นดอกนึงดิแต่เสา
อุ้ย มาแม่จู เอออือ เออเออเอออุ้ย
เอ้ย
ทางดัก
เอา
พี่น้องนี่ไข่มดแดง นี่ของเจ้าของนี่มาเบิ่ง ของเจ้าของไข่ อันนั้นอิหยังอีหล่ะมานี่ติล่ะมานั่งนี่มานั่งนี่เศร้าเอา เออเดี๋ยวไปซื้อให้มีพ่นตายแล้วตัวอีหล่ะ <laughs> น้องคอยบอกไปซื้อกระดมน้ำมีพ่นแล้วมีพ่นตายแล้ว
น้องไปกระทั่งมาแต่มันอยู่ผล
เออ ไข่มดแดงอันนี้ของเจ้าของแย่เองนี่ล่ะกกอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ หั่งบักใจ เดี๋ยวทำนี่เอาเนาะ
มันห่างมันสิห่าง
เอ้า อันนี้นี่ ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่น เพิ่นมาอันแย่พอดีอยู่ข้างเฮือนบางบางเฮาเลือกเลือกไข่มดแดงนี่นะ สองร้อยห้าสิบแล้วว่ะ ไผสิบ่เอาพี่น้องบักหลายหนึงพุ่นน่ะ อุ้ยแกงได้สามเทื่อพุ่นเด้นี่สองร้อยห้าสิบอุ้ย คักอีหลีว่ะ
อืม
สิมาเลือกแกงอาจสิแกงใส่หน่อไม้หรือว่าใส่ผักหวานหรือบอกกับสิก้อยนำ เฮ็ดเมนูนี่ล่ะ
แกงใส่ผัก แกงใส่ผักหวาน
เออ
ใส่ปลาย่างข่อยมีปลาย่างอยู่ในตู้อยู่ปลาแห้ง
เออแกงใส่ผักหวานใส่ปลาย่างบ่แซ่บบ่
อืม แกงหน่อไม้เขากินนำบ่ได้
เออ แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งให้ชมให้กิน
อ๋อเอาตัวนี้กัดคน
อื้อ
ได้แล้วน้องก็นำมาไว้มา
เดี๋ยวแล้วล่ะ
เรียกมา
เลือกใส่กันอยู่บ่ล่ะ
อืมนำมาโลด
มันเปียกได้ล่ะตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็เอาเรียกออกติล่ะเอาไปใส่ถ้วยไว้
เอาเอาสะออกจังสิเบิ่ง บ่ อืม สิเอาตัวนั้นตัวนี้ขึ้น
ถ้าสิกินก็สิเอามาล้างเอา
ผู้หน้าของเพิ่นมีแต่อัน อือยึสินอินเตอร์ อืม แต่ว่าก็ไข่ใหญ่อยู่ของเฮาแง่เองนี่แต่ว่า มันทำบ่หลาย
มันเขาก็งาม
พอได้อยู่ กันแม่นบ่ได้ซื้อนำเราก็สิได้ก้อยหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ แง่เองสดๆ ยอมเขาอีหลีผู้เขาแง่ได้ แง่อิหยัง จะมาแง่ได้คักได้แน่แท้เนาะ แง่กับอีแม่ได้เที่ยละส่ำนี้ล่ะ นี่ละประมาณนี้ล่ะ เนี่ยแล้วก็ได้เงินเลยแล้ววะ งานบ่สบายแต่ว่าได้เงินไวอยู่
เก็บเงินปวดตัว
<laughs> งานเจ็บงานปวด นี่ ได้ละซ้ำนี่ละ
ยังเหมือนกัดเราเราแสบมือเราเราเหมือนเราก็บ่ไปเลยแล้วว่าโอ้ยข่อยแสบข่อยมันก็บ่ไปดอก เราบอกเรา
ของเราก็แย่ได้คักได้แน่แท้ว่าแม่
เราเฮ็ดเราเป็นเราเฮ็ดเป็น บัดเราก็บ่แง่ทางสูงๆเด้
อืม เดี๋ยวพี่น้องได้ซ้ำนี่ละ ไปบัดนี้
เอมันยังหลายไข่อยู่เลยนี่
ยังหลายไข่ก็จังเอาใส่อีกมันเลือกยาก ได้ซ้ำนี่ละซะก่อน สิไปหาอันผักหวานไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ละพี่น้องบัดนี้ไป ไปล่ะ